ขนาด9 มม Glock19 นะครับของ อันนี้เป็นรถตัดนะมีรถเลี้ยวได้หมด สวัสดีครับ วันนี้ มาในรูปแบบใหม่นะฮะวันนี้ก็เราก็ถือโอกาสมาล้าง ลำกล้องนิดนึงวันนี้ เราถือโอกาสมายิงปืนนะครับ ปืนทุกกระบอกตัวนี้ก็คือเป็นปืนที่มีใบทั้งหมดแล้วก็วันนี้ที่เรา มาลองเนี่ยสนามก็คืออยู่ในย่านที่ไม่ใช่ชุมชนเพราะฉะนั้นก็เราก็เลือกสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ safety ที่สุดนะฮะ วันนี้เรามีปืนอยู่ 4 กระบอกนะฮะกระบอกแรกที่จะแนะนำก็คือเป็นสมิธ นะฮะ ขนาด.38นะฮะตัวนี้อันนี้ยิงไปแล้วนะฮะไม่มีกระสุนให้ยิงละ ก็อันนี้มาเอามาให้ดูขนาด.38บรรจุได้อยู่ที่ประมาณ5นัดนะฮะตัวนี้5นัดตัวนี้เหมาะสำหรับพกพานะฮะน้ำหนักเบา
น็อตใหม่ครับ
นะฮะตอนนี้น้ำหนักเบา เพราะว่าตัวโครงเป็นอลลอยฮะไม่ได้เป็นโลหะนะฮะแต่ว่าข้อดีข้อเสียก็ของเขาก็มีอลลอยก็คือน้ำหนักเขาจะเบาแต่ว่าในเรื่องของ การกระแทกอะไรพวกนี้คือเวลาทำตกพวกนี้ก็เสียวๆนิดนึงว่ามันจะแตกนะฮะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ปกติผมก็ไม่ได้พกอะไรปกติก็เอาไว้เฝ้าบ้านนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะตอนนี้ กระบอกแรกเป็นสมิธ กระบอกที่2นะฮะ กระบอกที่2เป็น Colt 1911นะฮะ ขนาด9 มมเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็คือใช้เป็นโลหะทั้งหมดเลย นะฮะโลหะทั้งหมด ชุบโลหะทั้งหมดความบรรจุเท่าไหร่นะ
1 กิโล 9 เม็ด
9ขนาด9นัดนะฮะ แมกกาซีนเป็นโลหะนะฮะตัวนี้เป็นโลหะ
ทั้งหมดเป็นโลหะ
น้ำหนักค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะหน่อย
1 กิโล
ประมาณ1กิโลนะฮะตัวนี้มีใบเหมือนกันอันนี้เป็นของน้องชายนะฮะตัวนี้ น้ำหนักก็เยอะหน่อย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Glock นะฮะ Glock19 นะฮะ ก็คือปืนยอดนิยมเลยของตำรวจนะฮะปืนยอดนิยมของตำรวจ บรรจุถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ12แต่ว่าแมกกาซีนก็คือว่า อันนี้ข้อมูลอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะเพราะผมจำอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ก็คือตัวนี้บวกไปอีก2นัดประมาณ12บวก1บวก2เป็น14หรือว่า15เนี่ยผมจำไม่ผิดนะข้อมูลถ้าผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ นะฮะตัวนี้ก็ใช้งานง่ายโครงปืนเป็น โพลิเมอร์นะฮะส่วนด้านบนเป็นโลหะซุปรมดำนะครับ ครับ ตอนนี้กฎความปลอดภัยนะครับเบื้องต้น ก่อนที่เราจะใช้ปืนกฎความปลอดภัยเนี่ย มีอยู่3ข้อเบื้องต้นก็คือปืน ต้องหันเวลาเราใช้เนี่ยต้องหันไปทิศทางที่ปลอดภัย แล้วก็เราก็เอาแมกกาซีนออกจากกล่อง ออกจากไอ้ตัวปืนแล้วก็ค้างสไลด์นะครับค้างสไลด์นี่คือประมาณ3ครั้ง3ครั้งแล้วเราก็วางอันนี้กฎความปลอดภัยนะฮะตอนนี้เบื้องต้น แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่น ปืนยาว .22 .22 MP นะฮะ
MP15-22 MP15
MP15 นะฮะขนาด.22 อันนี้แบบยิงนัดต่อนัดเนาะ
ครับ
นัดต่อนัด ตัวนี้ ใช้เป็น silencer สำหรับเก็บเสียงนะฮะสำหรับเก็บเสียงไม่ให้เสียงดังปกติเสียงมันก็ไม่ดังอยู่แล้ว นะฮะตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ อาวุธเหมือนคล้ายๆว่ารูปทรงเหมือนปืนสงครามเลยนะฮะตัวนี้ แต่น้ำหนักค่อนข้างเบาตัวโครงปืนเป็นโพลิเมอร์เหมือนกันแต่บางส่วนก็ยังเป็นโลหะอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เก๋ดีเหมือนบีบีกันเลยประมาณนี้แต่ก็น้ำหนักก็ค่อนข้างไม่หนักไม่เบาเท่าไหร่ นะเดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นก็คือใช้เป็นขนาด Glock19 ก่อนก็แล้วกัน Glock19 เดี๋ยวเราจะบรรจุกระสุนอยู่ที่ประมาณ3นัดนะฮะ3นัดก่อน อันนี้ใช้เป็นลูก หัวทองแดงเลยนะครับ3นัดก่อน นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะยิงเป้าไปที่ ตัว
กองทราย
กองทรายตรงนั้นนะฮะ
ไปดูเป้าครับ
ไปดูเป้าอ๋อโอเคช่างแดงทำเป้าไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะดูเป้าไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เฮ้ยไม่รู้ว่าจะยิงเข้าหรือเปล่านะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะล้างลามาเป็นปีนะฮะตัวนี้
เป้าก็เป็นดินนะครับด้านหลังจะเป็นกองทราย
เป้าก็เป็นดิน ใช่ใช่
เป็นกองทรายนะครับแล้วก็
เป็นกองทราย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับตัวนี้ ระยะขอสัก10 เมตรพอละก็ถ้าไกลกว่านี้น่าจะไม่ถูก นะ บรรจุในรังเพลิงนะครับ โอเค3นัดนะ3นัด หมดนะครับเอาสไลด์ออก ค้างสไลด์นะโอเคปืนปลอดภัยนะครับปืนปลอดภัย เดี๋ยวให้น้องชายยิงตัวโค้1911ต่อนะฮะ
ยิงเลย 3 นัดครับ
ตัวนี้เป็น ตัวโค้1911 3นัดเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราลองยิงดู ขอใกล้กว่าเดิมนะฮะ <laughs> ไม่ไหว
เมื่อกี้เป้าสะอาดแล้ว
ตัวนี้น้ำแมนเลยนะน้ำหนักมันดี
นะฮะ
น้ำหนักปลายปืนดี
ใกล้น่าจะโดนถ้าไม่โดนก็เอาปืนไปคืนนี่แหละ มือสั่นนะฮะตอนนี้อยู่ภาคเหนือน้ำอุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะ18 องศา โอ้หมดพอดี3นัด แม่นฮะแม่นอันนี้ชอบแต่ว่าน้ำหนักโคตรเยอะไปหน่อยนะฮะชอบ
แต่แม่นกว่า
เราตามไปดูเป้านะครับ
มีทุกหลัก ด้วย ปั๊บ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 ยิงเร็วได้
ล้มไป2นะครับ3นัด
ปลอดภัย ให้ลูกกลางปืน
ต่อไปใช้เป็นปืนยาวนะฮะปืนยาว.22 MP นะฮะตอนนี้ ยังไม่ค่อยคุ้นนะครับนานๆเนี่ยยิงที
กดสไลด์ด้านข้าง
ใส่ไปกี่นัดครับ
สไลด์นะต้องเล็งว่ะ
กดสไลด์ด้านข้าง ข้างข้างอีกข้างหนึ่ง
เนี่ยเอามาตัวไหน
ตรงนี้กดสไลด์กดตรงนี้ลง
อ๋อกดตรงนี้ลงนะ
ครับ กดลงกดลงกดเลย กด ปั๊บเข้าละ
โอเค ตัวนี้เป็น red dot เนาะมี red dot
ยิงเร็วได้ครับ
หมดครับ โอเคหมดละ อ๋อปืนปลอดภัย
ค้างสไลด์แล้วครับ
เอาคำสไลด์โอเค เดี๋ยวเราลองเอา silencer ออกแต่มันจะเสียงมันจะดังไหม
คุณจะลองไหมครับ
เดี๋ยวให้ดอนยิงดีกว่า
สไลด์ออกนะ
เอาสไลด์ออกนะ เดี๋ยวให้
ผมใส่ปลอกลดแสงหน่อยนะครับ
ช่างดอนยิง ตัวนี้เรา มาซ้อมเพื่อการกีฬานะฮะ
ปืนปลอดภัยนะครับ
แล้วก็มาให้ความรู้อันไหนที่พอรู้ก็จะแนะนำไปนะฮะอันไหนที่ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ บอกแจ้งมาทาง inbox ก็แล้วกันนะครับ จะได้แก้ไข
10 นัด บรรจุนะครับ
มือสั่น
ตอนนี้
มือสั่นไม่ได้สั่นนะครับตอนนี้ที่นี่ประมาณ 18 18
10 องศาครับ
โอ้ตอนนี้
19 องศา
หนาว
เย็นมากครับ
อากาศเย็น
วันนี้ยังไม่เจอแดดนะครับไปขอซื้อแดดเขาไม่ขายครับ
วันนี้เราจะไม่ใส่ไซเลนเซอร์นะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะไกลผู้คนนะครับ
กล้องสั่นอย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันมือสั่นมันเย็น เอาเดินนะครับ ผมจะอยู่ไกลหน่อย
ปืนปลอดภัยครับ
โอเค ปลอดภัยนะ โอ้โหนี่อากาศเย็นนะฮะ
เสียงไม่ดังเท่าไหร่ครับ ปืนกระบอกนี้
ก็ ถือว่า ปืนก็คุณภาพดีนะฮะแล้วแต่ชอบแล้วแต่ เราจะชอบว่าทรงไหน แต่พูดถึงที่ผมชอบนะฮะก็น่าจะเป็นกล็อก นะฮะคือน้ำหนักเรื่องน้ำหนักของน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็ความแม่นเนี่ยต้องยกให้โค้นะฮะแม่นความแม่น
ที่ผมชอบอันนี้ครับ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องสะดวกการพกพาก็น่าจะเป็นสมิธอันนี้น่าจะพกพาได้ดีกว่าแต่ยิงค่อนข้างเจ็บมือนิดนึงนะฮะ ส่วนปืนยาวก็ เอาไว้ยิง
ความแม่นยำสูงหน่อย
เล่นเพื่อความแม่นยำนะฮะ ก็คลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าต่อไปก็เดี๋ยวยังไงก็ จะเอามาลงให้อีกครับวันนี้ขอสวัสดีครับ สวัสดีหน่อย โอเคครับสวัสดีครับ